โอกาสนั้นสำคัญนะคะเราสร้างโอกาสให้กับลูกๆ
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเด็ก
การเรียนรู้ของครูไม่มีวันสิ้นสุด
ครูไทยไม่แพ้ครูชาติใดในโลกแน่นอนครับ
ขอบคุณที่เห็นคุณค่าของคุณครูไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อาจจะมีบอร์ดเกมเข้ามาแทรก
โครงการครูไทยของแผ่นดินเป็นโครงการที่มุ่งส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครูไทยในฐานะผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษา โดยคุณครูเปรียบเสมือนต้นน้ำแห่งการเรียนรู้ ซึ่งโครงการได้ดำเนินงานต่อเนื่องครบรอบ 10 ปีในปี 2567 ที่ผ่านมา
การทำนวัตกรรมเพื่อการศึกษา มันไม่ใช่ทำเพื่อการแข่งขัน แต่มันคือการสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาผู้เรียนมากกว่า ทุกๆที่มีความหลากหลาย มีความแตกต่าง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองบนความแตกต่าง นวัตกรรมไหนก็คือนวัตกรรมที่ดีที่สุดในพื้นที่หรือบริบทนั้นอยู่แล้วค่ะ
เราสร้างโอกาสให้กับลูกๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่คุณครูอยากที่จะฝากคุณครูรุ่นใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการเรียนแต่คุณภาพชีวิตก็สำคัญเช่นกันค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ล้วนเป็นคุณครูทุกท่านเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเสียสละ แล้วก็ทุ่มเทเพื่อนักเรียนการศึกษาและชุมชนอย่างแท้จริง
อย่างน้อยๆความเหนื่อยของเราก็คือต้นแบบที่เราจะได้ภาคภูมิใจในตัวเราเองในฐานะของต้นน้ำแห่งการศึกษานะคะ